ปีเจ็ดเจ็ดเดือน ประมาณปีเจ็ดเดือน
อืม
ปลูกต้นแปดสิบบาทขั้นแรกขั้นเริ่มต้นนั้น
ค่ะ
เป็นทุเรียนใต้เดี๋ยวมาปลูกนั้น
อืม พันธุ์หยังพี่
พันหมอนทอง
ทั้งหมดกี่ไร่คะเนี่ยกี่กี่ต้น
อัน ไอ้ทั้งเบิดนี่อยู่ข้างหน้าประมาณสี่สิบต้นครับ แต่ผมปลูกไอ้ต้นต้นคูเพราะว่า ตอนแรกว่าที่คบตั้งใจว่าจะปลูกเสริมหาก เป็นทุเรียนเสริมหากมาที่นี่มันหัน ปลูกไปแล้วก็เลยคิดว่ามันต้นไหนมันบ่สมบูรณ์ก็สิตัดทิ่มจังซี่นะ
ค่ะ
แต่มันสมบูรณ์ทั้งสองต้นบัดนี้ หันหันบ่เสริมหากก็คือที่
อืม
ที่แต่งกิ่งเอา
ค่ะ
ให้มันให้มันสมบูรณ์เอาตามตามสูตรที่ได้เรียนรู้มานะครับ
ค่ะ เอ๊ะ พี่ยะ อันนี้เห็นเห็นเห็นยอด มันกำลังโป่งกำลังแตกเนี่ย ใส่ใส่ตัวใดในการกระชากกระชากไปกระชากยอดมันค่ะพี่
ก็มีของของบริษัทอยู่นี่ได้นะครับก็มีคีวิว ลานิโอไมเนอร์นะครับที่ที่ใส่ประจำแต่แต่ก่อนก็บ่ได้ใส่ครับเพราะว่า ผมปลูกเริ่มต้นผมบ่ได้บ่ได้ตั้งใจว่าสิปลูกอีหลี ก็ว่าสิปลูกเล่นซื่อๆวันนี้พ่อ ไปได้สูตรของอาจารย์นึงมาว่า บ่ต้องใส่เคมีเลย ผมก็คิดไปตามเพิ่นได้ผมก็มาเสียหลักย้อน ย้อนอาจารย์นั้นเพิ่นนั่นล่ะก็บ่ว่าเพิ่นนะครับผมก็มาเรียนรู้ใหม่
ค่ะ
ก็ได้ได้บริษัทนู้นได้เข้ามา แนะนำ ว่าต้องใส่เคมีผสม ก็เลยได้มาใส่เคมีของยูนิไลก็เลยได้มาประสบความสำเร็จขึ้นนี่นะครับทุเรียนก็ยังได้มายืนต้นให้ ภูมิใจอยู่ทุกมื้อนี่นะครับ
อืมปรบมือปรบมือปรบมือค่ะ อันนี้คือความประทับใจของผลิตภัณฑ์เราเนาะค่ะ
ครับ
อ่า โอ้ต้นกำลังปลงดอกงาม
มันก็มีต้นงามต้นขี้ไร่แล้วแต่ว่าต้นขี้ไร่เขาก็
ค่ะ
ก็ ก็ปลูกใหม่ก็มี
ค่ะ
แต่ต้นไหนมันมันบ่สมบูรณ์นะครับก็ ก็ ปลูกเพิ่มแล้วก็ก็รักษาเอาน้ำหันรักษาบ่หายก็ปลูกใหม่ไปเลยนะครับ ก็มีมีหลายครับไปเบิ่งต้นไม้นำบ่
ค่ะต้นไม้น้ำค่ะอ่ะตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ต้นนี้ก็สวยกำลังแตกใบยอด
ต้น ต้นนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันครับนี่ ต้นนี้ก็ต้นแปดสิบบาทด้วยกัน แต่แนะนำมันผู้ที่ปลูกใหม่ครับอย่าไปปลูกต้นใหญ่ทุเรียนปลูกต้นแปดสิบบาทครับ
ค่ะ
อย่าไปปลูกต้นละพันต้นละสามร้อยสี่ร้อยอย่าไปหาปลูก ปลูกต้นแปดสิบบาทนะเชื่อผมเลยเพราะผมทดลองมาแล้ว การ เบื้องลำต้นมันจะได้ครับนี่ นี่ง่ามันง่ามันรัดโตเนี่ยมันสิเริ่มมันตั้งโตได้นี่มันสิโค่นมันสิใหญ่ แล้วก็จะมีความแข็งแรงทนทาน ในการที่ที่เฮ็ดให้ลำต้นมันที่มัน เฮ็ดให้สมบูรณ์เจริญเติบโตนะครับสูตรสูตรปลูกต้นน้อยบ่ได้ อันนี้ผมก็เป็นจากการผม ผมปลูกเองครับ
จากการเรียนรู้เองเลยกับตัวเอง
เรียนรู้เองนะครับครับ
ค่ะ
อันนี้ต้นนี้ก็พร้อมกันครับนี่ต้นหนึ่ง ส่วนบักบักฮุ่งนี่เป็น ตอนแรกก็ว่าที่ปลูกเป็นนั่นเป็นพืชพี่เลี้ยง บัดทีนี้มันหันแล้วได้ผลก็เลยเอาถิ่มไว้ครับพวกเราทุเรียนใหญ่ขึ้นก็สิได้ตัดถิ่มก็สิเสียดายอยู่ดอก นี่ครับแบบรุ่นเดียวกัน แต่เพิ่นนี่เพิ่นสิยุ่งห่มโพดก็เลยอยากออกเหลืองๆจักหน่อย เพิ่นบ่พอแดดได้เสียเพิ่นนี่ ทุเรียนมันก็มักแดดที่กันครับบ่ได้ว่านั่น นี่บางซุ่มมันนี่มัน บ่ค่อยแข็งแรงปานใด อันนี้มาปลูกใหม่ครับนี่ได้ประมาณสามเดือนนี่ นี่ต้นนี่ก็รักษาอยู่ครับนี่ ใส่ยาของอันยูนิไลครับรักษามันเป็นเชื้อราครับ
โอ้ดู
นี่กำลังสิแตกยอด
เบื้องต้นนี่ค่ะ
ครับครับนี่กำลังรักษา รักษากับเพิ่งเริ่มแตกยอดแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าปลูกมาโดนแล้วก็บ่อยากกัน ปลูกใหม่ก็เลยรักษามันก็สิฟื้นก็จังเสียวเลยแม่นใช่ไหมครับ
อืม
ต้นนี้ ส่วนต้นอื่นก็มี มีหลายอยู่ มีงามแน่มีขี้ลายเนี่ย นี่แหละครับแต่ ต้นนี้เป็นปลูกใหม่ครับนี่ นี่อายุสิบ่ทันถึงปีครับนี่ประมาณ เจ็ดแปดเดือนครับช่วงนี้ พอช่วงเก่ามันตายไปก็เลยได้ปลูกใหม่ ก็ปลูกต้นนั้น แปดสิบกับต้นร้อยกว่าบาทครับร้อยห้าสิบ แต่ว่าสิเป็นทุเรียนจันทร์ครับช่วงนี้ ทุเรียนนั้นสั่งมาจากจันทบุรี แต่ต้นละร้อยห้าสิบนี่ครับ เบิ่งก็สิปีแต่ว่า ถ้าลำต้นก็บ่ บ่เท่าใดครับก็สู่ต้นแปดสิบบาทบ่ได้ดอก แปดสิบบาทอยู่
สรุปว่าเอาซื้อต้นน้อย
ต้นน้อยดีกว่าครับ บางคนคนมีเงินหลายก็ว่าดอกครับผู้เพิ่นมีเงิน นี่ครับแบบนี้นี่นะครับ มาท่านตัดหญ้าต้นนี้ก็ได้ คู่ในท่านตัดหญ้าอยู่ มันอยู่นำการเอาใจใส่ครับการปลูกทุเรียน มันเฮาดูแลมันทุกมื้อทุกเช้าทุกแลงก็ โอเคครับไปเบิ่งบักเงาะนำบ่
บักเงาะอยู่ไสค่ะบักเงาะ
นั่นอยู่หั่น